ฮัลโหลฮัลโหล หัวก้อไอ้ก้อก้อไอ้ก้อจะเอาตัวกอนั้นมาแต่งกรหยิบยกตัวกอนั้นขึ้นมาก่อนมาฟังนักกรเริ่มก่อน
นี่
ใครรักดาวร้ายชอบดาวร้ายขอเสียงหน่อยเร็ว
คนไหนไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้โหสองอย่างเลย
ถ้าหากตัวกอเล่นไม่ค่อยแก่งพี่น้องอย่าเพิ่งแกล้งก้าวไกล ส่งสารตัวกองเดินทางหน้าปะไกถ้าผมลงปล่อยไก่แล้วล่ะก็
ข้าราชการว่าฉันผ่านทองผมชอบสอดส่องอยู่ไม่สุข อีกทั้งเรื่องบัวเรื่องบุกเห็นเป็นสนุกเชียวหนอผมขี้อิจฉาตาร้อนที่เห็นใครได้ดีไม่ได้เป็นต้องหาเรื่องใส่ลายให้เขาทุกลายเราหัวลอรับราชการผมต้องโกงกินรับราชการผมต้องโกงกินแล้วอย่าให้กินติดกอง อย่า